โอเคครับ สวัสดีผู้ชมคนไทยเชื้อสายดาวพระศุกร์ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเทพิซ่า 0078 คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ นะ เราจะมารีวิว deck ใหม่กันนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดจริงๆก็มี 3 deck deck แรกก็คือขวาสุกที่เรายังไม่รีวิวนะครับ นะ แล้วก็จะมี deck ทายใจก็รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ปานอุเรไล นะครับ ก็บทสวดสรณธรรมพระสงฆ์อะไรสักอย่างนะฮะก็มี นะปานินายโยอะไรเงี้ยอัญชลีกันนิโยนะครับ ก็จะใช้ นะครับวันนี้ปานจากพระสงฆ์ล้วนๆนะครับ ส่วน deck นี้นะครับก็คือ deck นะครับ deck ฮักกันบ่ได้ดอกนะครับ
ฮักกันบ่ได้ดอก
ต้องบอกก่อนนะครับว่า เอามาจาก <laughs> ก๊อปปี้อย่างโอมนะฮะ ก็คือแจ๊สชวนชื่นนะฮะ ก็เลยทำ deck ขำๆมา แต่ก็มีโอกาสชนะแค่ 10% เท่านั้นนะครับ คีย์ลัดที่สำคัญเลยนะครับผมนะครับตัวแรกเลย Black Panther นะฮะ งงอะสิเอามาทำไมนะครับ ไม่ต้องถามว่าเอามาทำไม เอาได้มายังไง คือ ตัวนี้ต้องบอกว่ามาถ้าจริงๆก็คือมาจาก พาร์ทนั่นแหละนะครับ ในที่เขาซื้อกัน แต่ผมเนี่ยเล่นเก็บเวลคอลเลกชันมันก็เลยได้ ก็คือ 2,000 ขึ้นอ่ะของผมว่า 2,000 กว่าแล้ว ก็ได้เลยงงฮะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆเป็น deck pool 5นะ นะครับ ความสามารถครับผมเพิ่มพลังต่อสู้การนี้เป็น 2 เท่า นะครับ จาก 4 จะกลายเป็น 8 นะ ค่อนข้างโกง นะครับ ถ้า combo กับ ใบนี้ อาร์มินซอล่า นะครับ สุ่มทำลายการ์ดของคุณในพื้นที่เพิ่มก๊อปปี้การ์ดที่ทำลายในพื้นที่อื่น และความสามารถเปิดตัวก็จะเปิดตัวได้อีก 1 ครั้ง นั่นหมายความว่า Black Panther จาก 4 เป็น 8 โดนอาร์มิซอล่าปุ๊บไปที่ที่อื่นจะเป็น 16 ทันที เท่ากับว่า โคตรโกง ถ้าทำได้เท่ากับหล่อเท่ ส่วนใบอื่น แล้วแต่ชะตากรรมนะครับ อย่างเช่นลิซาร์ดนะฮะ นะ อิเล็กโตนะครับเลสกัด ก็คือโครงสร้างเดิมมาจากเล็กและใครไม่เป็นนะครับ แต่เราจะมี Enchantress ที่ปิดความสามารถ ส่วนใหญ่จะปิดความสามารถได้ก็คือลิซาร์ดกับอิเล็กโตเท่านั้น นะครับ แค่นั้นเองคือจบทุกอย่างคือ perfect ถ้า Black Panther กับอินซอล่าขึ้นมือ นอกจากว่าโดนปิดความสามารถจากลิฟต์นะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม yeah โอเคครับ ตาแรกครับ เราเจอกับ วิชาชีพนะครับ วิชาชีพนะวิชาชีพ นะ โอเค ขออนุญาตลดสักแป๊บหนึ่งนี่ลดกล้องซะหน่อย สนามแรกครับ เปิดมาก็เอาฮาเลยนะ ระบบระบายน้ำ Angel มันไม่ค่อยมีปัญหาครับ ผมก็ลงขวาซ้ายไปเลยนะฮะ Angel นี่มาทำอะไรได้นะครับ ในกรณีที่ผมลง1ไอ้การ์ดที่1 Energy ครับ แล้ว ถ้านี้อยู่ในเด็กมันก็จะมาแทนที่นั่นเอง Mantis เดี๋ยวผมจะเล่นขวานะ ดูก่อนว่าจะยังไง เปิดมาปุ๊บเป็น โอ้โห ของชอบ ได้ไหม 3 ใบ โอเค รู้เรื่อง วัดใจว่ะรอบนี้ โอเค ทีนี้ก็เล่นได้ โอ้โห ต่อเนื่องด้วย มันจะลดเป็น2เท่า มีเลสสกัด สมองปวดเลยทีเนี้ย โอเค ใช้กู๊ดนะ กู๊ดนี่ก็มาจากเด็กรักใครไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เอ้ย จะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ โอ้โห เปิดเลยอย่างนี้เลยวะเนี่ย โอเค 4 Energy มีแค่ เราจะไม่สู้ เราไปสู้ อ๋อ ฝ่ายตรงข้ามมีการ์ด4ใบ โอเค เราจะยัดกลางแล้วเทิร์น5ลง Professor X นะครับ เด็กว่างไอ้เวน <laughs> ไม่รู้เรื่องไง โคตรอุบัติอะ สกาเลตทีมตรงข้ามมึงทำพิษมาก โอเค ทีนี้ก็สแนปได้เลย ชนะแล้ว ยิ่งกว่ามีหมีอะ <laughs> ยิ่งกว่ามีมิก นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น 14 นะครับ เรายึดอาคารใน center ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเขาลง 4 ใบ ใน turn นี้นะครับ อีก 3 ใบ ปีศาจจะเหลือพลังแค่ 2 นะครับ ก็ต้องวัดใจนะ เอาละครับ ตอนนี้คิดครับ คิดแล้วคิดอีก ทีแรกจะโชว์ combo นี้เลย แบ็คแพนเทอร์กับอนิซอล่า แต่อนิซอล่ามันโดนทำลายเป็นเด็กๆครับ <laughs> ก็เลยจบขี่ครับ อ้าวเร็ว คนกำลังรออยู่ turn ต่อไปครับ เราจะลงเลสกัด นะครับ นอกจากว่าเขามีชางชีแต่โอกาสมันก็น้อยนะ ผมไม่เคยโดนที่ว่ามีลาแมนทิสมาแล้วในมือเขามีชางชีอ่ะมีสามารถต่อยได้เลย อันนี้โคตรอันตรายอยู่นะ เอาละครับ ไม่ลงด้วย โอเค ยึดสนาม บาย เริ่มต่อไปครับ แล้วก็ลงเลสกัดนะครับ เลสกัดมีความสามารถนะครับ ฝ่ายตรงข้ามบวกอีก2ก็คือ เป็นอสูรนั่นแหละ ไม่ใช่คนนะครับ มันเหลือสนามเดียวแล้ว ลงมา อย่าบอกว่ายอมแพ้ผมก็ยังไม่เคยนะว่าถ้าเรากรณีเราเอา Professor X ลงอ่ะ แล้วเราอีกสนามหนึ่งมันมีการ์ดใบเดียวก็ลงกาแล็กตัสเนี่ย สนามที่เราปิดด้วย Professor X จะทำลายหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่นะ มันบอกว่าไม่สามารถลงการ์ดใจการ์ดอื่นๆ มันคือล็อกดาวน์พื้นที่อ่ะ มันคือล็อกดาวน์พื้นที่เลย ไม่ให้ทำอะไรได้เลย อันเนี้ยคืออยากทดลองมาก แต่ตอนนี้ยังไม่มีกาแล็กตัสไง ซึ่งใน part ที่แล้วนะครับ deck ทายใจมันก็จริงๆก็มีกาแล็กตัสน่ะ แต่ว่าผม ก็พร่ำๆเผลอๆครับ ใจร้อนครับ ลง2ใบเลย จริงๆต้องลงการ์ดที่มีไอ้ที่เขาใช้4 Energy อ่ะ ช้าครับ เรียบร้อยชนะ แน่ๆ จริงๆเขาไม่ลงการ์ด2 turn ก็มีเขาเอ้มันก็ยอมแพ้อัตโนมัตินะ มาดูกันนะเรียบร้อย แสดงว่าเขาไม่เล่นแล้ว เขาออกเกมเลย หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ชางชียังไม่เฉิดฉายเลยฮะ ชางชีเนี่ยผมไปแก้ในแกมมาแลบก็คือ turn 3มีการ์ดเท่าไหร่มันจะเปลี่ยนเป็นฮักหมดใช่ไหม แล้วก็จะทำลาย ฮักนะฮะ หรือ monster ที่สนามเสก monster ที่มีพลังต่อสู้9อะไรเงี้ย ผมก็ปราบแม่งเลยอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ เปิดมาแองเจิลใบที่อีกแล้วฮะ โอเค เราลงสนามซ้ายครับ ยัดเต็มสูบเลย ให้เขาไม่กล้าเล่น วีเดอะลาฟว่ะ หรือว่าจะเล่นนี้ดีวะ มา เล่นตรงนี้ก็ได้ สกาเลตครับ เกือบแล้ว แรปเตอร์ โอ้โห สนามนู้นก็โหลยช่วยเหมือนกันนะเนี่ย เขาต้องลงนี่แหละ เขาต้องลงกลาง โอ้โห มันลงนู้นทำไมวะ อ๋อ วูล์ฟเวอรีน จะได้บวก2พลังต่อสู้ครับ แล้วก็ลงกลาง ลงริม เรียบร้อย นายมีคิวมองเกอร์หรือเปล่า หลังจากนี้ อันนี้ก็จะเป็นปิดความสามารถ นะฮะ โอ้ ปิดความสามารถลิซาร์ดไปครับ ว่อง กูแล้ว เขาโชว์อะไรเนี่ย มึงจะโชว์อะไรอะ กายกรรมขั้นสุดยอดเหรอ คือมาทำไมวะเนี่ย อิเล็กโทรมึงทำไมวะเนี่ย ลงในสกัดไปเลยโธ่ มาลุ้นกันว่าการ์ดที่เราจะได้คืออะไร อ๋อ ด็อกเตอร์ดูม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ลง ล็อกจอ เนี่ยนะ กูแปลกๆนะเนี่ย เขาลงนี้อยู่แล้ว เขาลงซ้ายนะฮะ แล้วก็ลงนี้นะครับ โอกาสที่เป็นไปได้นะ อันนี้ก็จะบวกเป็น8ใช่ไหม เป็น10 บวกนี่15 อ้าวแหละ คอมโบเลยครับ มา คุณจะโชว์กายกรรมอะไร มากายกรรมอะไรวะ มาดูดิ ผมว่าแกมบิต แต่แปลกคือเราล็อกจอมันทำไมก็ไม่รู้ โอเค ได้จากเด็กได้อะไร ไอรอนฮาร์ด บัฟเข้าให้ครับ เป็น8ครับ จังหวะนี้ ด็อกเตอร์โดมเสก พีบอทชางชีครับ ต่อยเลสกัด1ป้าบ โอ้โห จังหวะนี้เหลือเท่าไหร่ 7-13 ครับ หมูดเข้าให้ครับ จังหวะนี้ -8 ครับ ไอ้เหี้ย <laughs> โง่ไงเหี้ย กายกรรมที่น่าสมเพชที่สุด <laughs> ที่ผมเจอ นะฮะ จะอธิบายให้ฟัง วองความสามารถเปิดตัว2ครั้งนะครับ ล็อกจอนะครับ ไม่มีอะไรลงมาทำไมผมไม่รู้ เขาลดชางชีลงใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นฮอกกอบบิน เปิดตัวอีก2ครั้ง มันก็โยกนี้ แล้วก็โยกมาอีก <laughs> แต่ผมนี่ <laughs> เปิดตัว2ครั้งจัดให้เอาไปเลย นี่กลับมาที่เดิมเนี่ย <laughs> ความผิดพลาดอย่างร้ายแรง <laughs> ไฮไลท์ กูได้ไฮไลท์ได้1ช็อต <laughs> เด็กนี้แม่ง ไร้สิ้นดีไต่แท้งได้สบายเลย ต้องแก้เกมเอาอ่ะ <laughs> โอ้โห ถ้าใช้สมองเร็วแพ้ง่าย <laughs> นะครับ ส่วนปานิวเลไลเนี่ย ก็จะมีแบ็คแพนเทอร์กับเสือดำเสือขาวอ่ะ เด็กเสือดำเสือขาวนะผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง โอ้โห มาถึงก็ โอเค turn 3กูลงลิซ่ากับ <laughs> เอเบอร์ดี้มอร์อีเหี้ย เอเบอร์ดี้มอร์นะครับ อันนี้เป็นวาเรียนวันหยุดฤดูหนาวนะครับ ได้มาฟรีๆ โอ้โห ฉีดนู่นด้วย จบแล้วชีวิต ได้อะไรมารอบนี้ โอ้โห เยว่ะ โอเค น่าจะปลอดภัย เรายัดกลางเลยนะครับ เพราะว่า โอ้ แล้วก็การ์ดใบหนึ่งครับ ไม่รู้เอาอะไรไปนะ ตอนนี้ก็เป็น 6 7 13 โอเค โอ้ยเล็กโตอ่ะ น่าสนใจงั้นนะ โอเค เราก็ยัด2ใบใส่นี่เลยนะฮะ สนามกลางก็คือ เอเชนเทสป่ะ ลิซ่าดป่ะ 6 ฮะ สนามกลางมันเป็นการ์ดที่ใช้ 4 5 6 อีจี้ไม่สามารถใช้ ไม่ได้นะครับ จากนี้เราก็จะใช้ โอ้ มีซอล่าแม่งหนึ่งด้วยวะ ดูว่าจะใช้ ไม่ได้เว้ย คุ้มสุดก็คือลิซ่าดอะ เหลือแค่2ข้อหามันสแนปกูก็สแนปด้วย Black Panther Black Panther Black Panther เรียบร้อย จบแล้ว ชีวิตของนายอะ เริ่มต้นโดยการสูญเปล่า เพราะสนามกลางอะอย่างน้อยสูงสุดแค่7ที่จะสามารถสู้ได้ นะฮะ โฮมโฮมนี่ เยส กัปตันมาเวลว่ะ อยากเจอว่ะ ดูนะครับ นี่คือคอมโบที่โหดที่สุด ในบรรดาประวัติศาสตร์ชาติไทยของเกม Marvel Snap นะครับ Black Panther กับอามินซอล่าจะโยกไปทางซ้าย และตรงกลางเขาไม่สามารถลง 4 5 6 Energy ได้ มาดูกันว่าผมจะชนะได้ไหม ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 มาครับจังหวะนี้ครับ โป้งเข้าให้ครับ จังหวะนี้โยกไปทางนู้นครับ ไปครับ โพ่งโพ่งครับ เป็น 17 ฮะ โดนลดไปครับ เรียบร้อยไม่สามารถชนะผมได้ โถบอกแล้วคอมโบ ไต่แล้วสบายเลยนะเนี่ย แม่ต้นคลิปบอกเลยนะ โอ้โหต้นคลิป ผมก็ไม่กล้าการันตีหรอกว่าโอกาสชนะมัน 100% โถ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใหม่คลิปหน้าครับ